คือตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้เป็นเครือสถาบัน
ค่ะ
เราเป็นแค่แผนงาน แล้วก็ตอนนั้นตัวเองก็ยังทำงานเป็นข้าราชการอยู่ใน
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุข ก็พัฒนาแผนงานขึ้นมาเป็นความร่วมมือระหว่าง กระทรวงสาธารณสุขคือศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพ แล้วก็สสส
ค่ะ
แล้วก็สวส
ค่ะ
ก็ตอนที่พัฒนาแผนงานเนี่ยก็จะมีเครือข่ายของภาคประชาชนคือองค์กรคนพิการเครือข่ายคนพิการทั้งหลายเนี่ยเข้ามาเป็น
ค่ะ
อะไรอะเรียกว่าเป็นตัวจักรสำคัญ เพราะว่าช่วงแรกๆเราจะเน้นเครือข่ายของประชาชนมากกว่าทางด้านผู้ให้บริการวิชาการ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งแต่ปี 2546 47 ประมาณนั้นนะคะที่เรา
อืม
ทำกระบวนการกัน
อือฮึ
จะว่าไปแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นเกิดจากทางด้านของคนพิการ ซึ่งเขาก็เห็นเรามีกองทุนสสสใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็คิดว่า ทำยังไงอะพวกเขาถึงจะมีโอกาสได้ใช้ทรัพยากรตรงนี้เพื่อมาสร้างเสริมสุขภาพ
อืม ค่ะ
คนพิการด้วยกันบ้าง
ค่ะ
ทุกคนก็ทำเหมือนกับคนอื่นๆ ที่เขียนโครงการเข้าไปเพื่อจะขอรับการสนับสนุน แต่ว่า
ค่ะ
วิธีคิดวิธีเขียนโครงการก็จะเป็นแบบภาคประชาชนแท้ๆนั้นพอเขียนไปเนี่ยโดยกระบวนการสสสก็จะมีการส่งผู้ทรงคุณวุฒิให้ความเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เงิน ไม่ได้รับการสนับสนุน
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเขียนไม่ชัด
ค่ะ
อาจจะไม่ได้รับความไว้วางใจว่าได้เงินไปแล้วเนี่ยจะสามารถทำกิจกรรมให้ลุล่วงได้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
โดยตัวเองเนี่ยช่วงนั้นก็จะมีโอกาสเป็นคนอ่าน เป็นผู้ให้ความเห็นอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
คือเนื่องจากเราทำงานกับเครือข่ายภาคประชาชนอยู่บ้างเนี่ย เราจะเข้าใจความต้องการของเขา
ค่ะ
เราก็จะพยายามให้ความเห็น ในเชิงที่ว่าทำยังไงให้ผู้ให้ทุนเนี่ยเข้าใจ จุดประสงค์
ค่ะ
ของผู้ขอรับทุน
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีผู้ทรงคุณวุฒิคนอื่นที่เขาให้ความเห็นร่วมด้วย ซึ่งเขาอาจจะไม่รู้จัก นั้นผลสุดท้ายออกมาเนี่ย คนพิการก็มักไม่ได้รับการสนับสนุนนั้นก็มีหลายคนก็ปรึกษาว่าเอ๊ะทำยังไงจะสามารถที่จะ
อืม
ทำให้เขาสามารถมีโอกาสตรงนี้ได้
อืม
เราก็เลยลองคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเราก็พอจะ สามารถสื่อสารได้เนาะเราก็จะลองคุยกับผู้บริหารสสสว่ามีความเห็นยังไงกับการที่จะทำให้กลุ่มประชากรบางกลุ่มที่เขายังเข้าไม่ถึงเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงแต่ไม่ได้เข้าถึงเพียงแค่ให้ได้เงินนะ
ค่ะ
แต่เข้าถึงในแง่ที่ว่ามีโอกาสได้รับการพัฒนาศักยภาพซึ่งถ้าเขาสามารถมีศักยภาพขึ้นมาแล้วคิดเป็นเขียนเป็น
อืม
แล้วก็ทำกระบวนการเป็นเนี่ยเขาก็จะเหมือนคนอื่นๆที่เขาก็ต้องใช้ ความสามารถของเขาเนี่ยในการที่จะสื่อสารแล้วก็ขอรับการสนับสนุนกับสสส
อือฮึ
ซึ่งก็เป็นผลดีทั้งสองฝ่ายไป คนพิการอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงบริการ ในขณะที่เรามี เรียกว่า universal coverage ใช่ไหมมีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า แต่ว่าคนพิการอาจจะไปไม่ถึงเพียงเพราะว่า จะเรียกรถยังไงให้รับเราไปโรงพยาบาลได้สมมติอย่างเงี้ย
เอาแค่ความสามารถที่จะไปใช้บริการ
ใช่ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นพอถามว่าคนพิการมีปัญหาอะไร
อืม
มันก็เป็นปัญหาในภาพรวม
ค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่าคนพิการในเชิงทัศนะที่มันส่งผลต่อภาพรวมเนี่ยเราคิดว่า คนพิการคือแบบ จุดสุดท้ายของมนุษย์ที่เราจะทำอะไรได้แล้วความพิการนั้นมันรักษาไม่หาย
ค่ะ
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มองว่าความพิการมันไม่ได้ต้องรักษาให้หายนะ แต่เราต้องมองภายใต้รูปร่างร่างกายหรืออะไรที่เขาเป็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
สมรรถนะที่จะเป็นตัวทำให้ชีวิตเดินหน้าไปได้เนี่ย
ค่ะ
เขายังมีอยู่หรือเปล่าและสามารถจะทำให้มันเพิ่มขึ้นได้ป่ะ พี่ยกตัวอย่างเนาะสมมติว่า ถ้าเราแขนขาดข้างหนึ่งอะข้างขวาเลยที่เราถนัดเนี่ย แปลว่าเราหมดแล้วใช่ไหมเราจะไม่สามารถเขียนหนังสือกินข้าวได้เพราะว่าเราต้องกินข้าวเขียนหนังสือด้วยมือขวาเราถนัดขวาเนี่ย จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
อืม
แม้แต่ขาดสองข้างเลยนะแขนขาดสองข้างเลยถามว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้อีกเลยในชีวิตนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ซึ่งเมื่อก่อนนะคนอาจจะไม่ทันคิดอะคือ
อืม
ก็ทำไม่ได้ก็ ต้องมีคนป้อนข้าวป้อนน้ำไป
เหมือนทำไม่ได้ก็ไม่ได้พยายามที่จะทำแล้วอือฮึ
ใช่แต่ว่าในความเป็นจริงมันทำได้
ค่ะ
เราสามารถจะใช้ร่างกายส่วนอื่นของเราขึ้นมาทำได้
ค่ะ
หรือเราสามารถจะมีเทคโนโลยีเอาอุปกรณ์อะไรเข้ามาเสริมช่วยหรือเราอาจจะดัดแปลงสิ่งแวดล้อมให้เราสามารถทำอะไรได้
ค่ะ
คนตาบอดมองไม่เห็นเลยก็บอกโอ้ฉันชีวิตนี้ฉันหมดสิ้นแล้วเนาะทั้งชีวิตมาจนอายุ40ฉันทำอะไรทุกอย่างด้วยสายตาฉันมองเห็นวันนี้ฉันมองไม่เห็นแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าจะทำไม่ได้
อืม
เราสามารถที่จะทำให้เขาดึงความสามารถอื่นขึ้นมาทดแทนได้
อือฮึ
เราสามารถอุปกรณ์เทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้ เกิดมาไม่มีเลยก็ยังทำได้คนไม่มีทั้งแขนทั้งขาเกิดมาเลยเนี่ยเอาในที่สุดเขาจะแขนเล็กๆนิดเดียวของเขาทานข้าวได้ พี่จบ หมอมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2526
ค่ะ
พอจบปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาทำงานอยู่ในโรงพยาบาลที่อำเภอนะคะ
ค่ะ
ก็ทำอยู่ประมาณ6ปี
ค่ะ
ในระหว่างที่เราทำงานเนี่ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบ เรามีงานสาธารณสุขมูลฐานเราเริ่มแบบ ช่วยชีวิตคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยได้มากขึ้นเนาะ
ค่ะ
มีวิธีการมีความรู้อะไรมากมายก็ทุกคนก็จะสนุกอยู่กับการใช้ความรู้ที่จะช่วยคนให้แบบพ้นจากทุกข์จากความเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วเราก็แบบถ้าสมมติจะให้ดีเนี่ยเราอย่ารอให้เขาป่วยก่อนเราจะต้องไปถึงต้นตอเลยไปแก้ปัญหาที่สาเหตุก็คือป้องกันโรค
ค่ะ
ก็ทำงานกันสนุกสนานแต่ว่า ตลอดเวลาเราจะเจอสถานการณ์ที่ว่าเด็กคนนี้เกิดมา พัฒนาการล่าช้า อ๋อเพราะว่าตอนคลอดเนี่ยเขามีขาดออกซิเจนตอนคลอด
ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้สมองบางส่วนเนี่ยมีความเสียหาย
ค่ะ
แล้วก็เกิดเป็นความพิการ
ค่ะ
รักษาความพิการไม่ได้ละ
ค่ะ
แต่โรคนี้ไม่ได้ที่จะเป็นอะไรต่อไปข้างหน้ามีเหลือเพียงความพิการเท่านั้นน่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยจะอธิบายเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราอธิบายได้ไม่ชัดเจน เรายังไม่เข้าใจแนวคิดที่เรื่องของความพิการเรื่องของความสามารถ เรายังไม่ค่อยมีกระบวนการอะไรที่จะมาทำให้คนที่แบบ เขามีความสามารถน้อยเนี่ย ได้รับการพัฒนาส่วนอื่นทดแทน หรือว่าเราเจอคนที่มีอุบัติเหตุแล้วก็จะเป็นอัมพาตไป
อืม ค่ะ
หรือว่าขาขาดแขนขาดเนี่ย เราก็รู้แต่ว่าอ๋อใส่ขาเทียม หรือต้องนั่งรถเข็นไล่คนอื่นเข็นให้ แต่ชีวิตของคนเหล่านี้เนี่ยก็แบบเหมือนกับหมดแล้วซึ่งความหวังอ่ะ
อืม
มันก็จะเป็นโจทย์ค้างอยู่ในใจนะคะพอเนี่ยทำงานได้6
ยัง ค่ะ
ปีพี่ก็เข้ามาเรียนเฉพาะทาง
ค่ะ
ทางด้านที่เขาเรียกว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟู
คุณหมอคะถ้าเกิดจะเทียบภาพให้เห็นชัดเนี่ยตั้งแต่ตั้งสสพมาเนี่ยเราได้สร้างการเปลี่ยนแปลงยังไงให้กับสังคมคนพิการบ้างคะ
เวลาคนถามคำถามนี้เนี่ย พี่ไม่ค่อยกล้าพูดนะเพราะว่า ไม่ใช่เพราะเราคนเดียว
ค่ะ
คือเรานี่เป็นเหมือนกับ ที่เขาชอบพูดว่าสสสต้องเป็นน้ำมัน เรียกว่าน้ำมันหล่อลื่นใช่ไหม
หล่อลื่น ฮะ
เราอาจจะเป็นคนทำจุดเล็กเท่านั้นน่ะ
ค่ะ
แต่จุดใหญ่เนี่ยคนอื่นทำเช่นองค์กรคนพิการทำแต่เราเข้าไป
อือฮึ
catalyst
ค่ะ
เราเข้าไปสนับสนุนในจุดที่แบบอาจจะบอกว่าเป็นจุดเชิงยุทธศาสตร์หน่อยอย่างเงี้ยนะคะนั้นเวลาจะบอกว่าแล้วเราทำอะไรให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องพูดว่าเราและเครือข่าย
ค่ะ
ต้องพูดว่าเราและ ภาคีต่างๆที่ร่วมงานกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่าจุดสำคัญสำคัญเนี่ยเป็นความเปลี่ยนแปลงทั้งเชิงโครงสร้างและเชิง รูปธรรมที่มันเป็นรายละเอียดนะเชิงโครงสร้างเนี่ย เรามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเชิงกฎหมาย
ค่ะ
เยอะมากเลย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย นับกฎหมายใหญ่เลยคือกฎหมายที่เป็นกฎหมายเกี่ยวกับคนพิการโดยตรงนะตั้งแต่กฎหมาย 2534 ที่เป็นพรบฟื้นฟูสมรรถภาพแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตอน
ค่ะ
2550
ค่ะ
หรือว่าการเข้าไปปรับ เพิ่มถ้อยคำในรัฐธรรมนูญไทย
ค่ะ
ที่ให้แบบขจัดการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งความพิการหรือว่าให้มี สวัสดิการของรัฐที่พึงจัดหาให้เนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ
อืม
อย่างเงี้ยเหล่านี้เป็นการเคลื่อนไหวในเชิงโครงสร้างใหญ่
ค่ะ
การที่เราพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนองค์กรคนพิการให้มีความเข้มแข็งขึ้น จนกระทั่งสามารถเข้าไป อยู่ในกระบวนการร่วมตัดสินใจ
ค่ะ
เชิงนโยบายกับภาครัฐ อันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างที่สำคัญ
อืม
แต่ว่าสสพไม่ได้ทำโดยลำพัง
ค่ะ
เราเป็นแค่น้ำมันหล่อลื่น